สวัสดีครับ สวัสดีคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะเราจะมาลองสุ่มกิจกรรมใหม่กันทุกคน แต่อยากรู้ว่าเป็นกิจกรรมไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เข้าถึงล่วงหน้านะคะก็คือกิจกรรมนี้ยังไม่ได้เข้ามาให้น้องๆสุ่มนะคะแต่ว่าพี่แก้วเนี่ยอยู่เลเวล7เนาะก็จะได้สิทธิ์การเข้าถึงก่อนนะคะฉะนั้นพี่แก้วก็จะสุ่มให้น้องๆดูก่อนเลยนะคะก่อนที่มันจะเข้าเนาะเผื่อดูแล้วจะได้รู้ว่าต้องเตรียมเพชรรอหรือเปล่านะครับผมอ๋อโอ้อะไรล่ะ <laughs> โอ้อะอยู่นั่นแหละนะก็จะเป็นแพ็คไทเกอร์คิงนะครับกับไทเกอร์ควีนนะคะผมนี่อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้ นี่ผู้ชาย219โทเค็นนะคะผมผู้หญิง159นะครับแล้วก็น้องเสือนะครับ59อุ๊ยน้องเสือน่ารักเนาะแล้วก็จะมี VSS Tiger King นะคะตัวนี้ magazine บวก2ความเร็ว reload บวก1นะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง1นะคะตัวนี้ใช้119โทเค็นนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของมีดพร้านะเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอ๋อเขาทำเป็นเหมือนอะไรนะ เลื่อยเหรออะไรเลื่อยไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ปะเหมือนมากเลยอะ <laughs> โอเคก็จะมีของตามนี้นะคะแล้วก็รองเท้าน้องเสือนะคะ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่แก้วมีแล้วพี่แก้วคาดว่าพี่แก้วน่าจะเอาเป็นไทเกอร์หญิงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า159โทเค็นเนี่ยพี่แก้วจะหมดเท่าไหร่นะคะเดิมเนี่ยพี่แก้วมีโทเค็นอยู่ที่16โทเค็นนะทุกคนอ่ะ โอเคกิจกรรมนี้พี่แก้วมีเพชรอยู่ที่ 8,827 เพชรมาเรามาดูกันว่ากิจกรรมนี้จะออก100หรือเปล่านะคะแล้วก็ลด 33% นะคะในการกด11ครั้งก็จะเหลือ100นะครับแล้วก็1ครั้งถ้าใครมีบัตรแบบพี่แก้วอยู่นะครับมุมบนนะคะก็จะเหมือนกดได้ฟรี1ครั้งนะคะ ถ้างั้นพี่แก้วขอกดแบบนี้แล้วก่อนเลย เผื่อมันเหลือเศษก็เก็บอันนั้นไว้ โอเคทุกคนครับอ๋อแต่ถ้าเราเอาบัตรมาบวกกับอันนี้งั้นคุ้มกว่า <laughs> งั้นคุ้มกว่า ใครดูแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับแบบว่าใครรออยู่นะฮะ อีกประมาณอุ๊ยได้น้องเสือ กำลังบอกว่าอยากได้ตัวนี้ อีกประมาณ4วันก็น่าจะประมาณวันที่6นะครับกิจกรรมนี้ถึงจะเข้านะฮะตอนนี้เท่าไหร่แล้วโอเค159ใช่ไหมอุ๊ย100พี่แก้วไม่ออกนะแต่ออก4อยู่เด้อ ฟึบ เท่าไหร่แล้วเนี่ย138ยัง ป้าได้มีดพาด้วยอ่ะ อุ๊ยอาจจะคุ้มก็ได้นะเอาจริง อีกทีนึง ชึบ เอาได้ เอามาทำไม 2-3 อันฮัลโหล โอเค พี่แก้วได้มา 172 โทเค็นนะครับ ลบกับโทเค็นเดิมเอานะเด็กๆนะ อ่ะ พี่แก้วขอแลกตัวนี้เลยละกัน เดี๋ยวเรามาคำนวณเพชรกันดีกว่า กิจกรรมนี้พี่แก้วหมดไป 1,285 เพชรนะครับผม 1,285 เพชรนะครับ ก็จะได้เป็น Tiger Queen นะครับ ก็คือชุดผู้หญิงนะครับ 1 ชุดนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของมีดพร้า Tiger นะครับ 1 อันนะครับ แล้วก็ตามด้วยในส่วนของ skin น้องเสือใช่ไหม ตัวนี้นะครับ อีก 1 นะครับ skin คู่หูนะครับ ก็ถือว่าก็คุ้มนะ 3 ชิ้นกับราคา 1,285 นะครับ ฉะนั้นใครที่รอนะครับ รอก่อนนะ อีกประมาณ 4 วันที่จะเข้านะครับ ก็ใครหมดเท่าไหร่ หรือว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างแล้วกันนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวัน คลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น